สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องน้องเชียร์ครับผม Story วันนี้น้องเชียร์จะมาซื้อ งบของ100
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KR ครับผม Story นะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยนะมาเจอกันกับแม่กวางและน้อง KR นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่เซเว่นหน้าปากซอยนะจ๊ะวันนี้นะคะน้อง KR นะจะมาเซเว่นด้วยงบ100 บาทนะคะ
ไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าน้อง KR เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ ในงบ100 บาทเนี่ยห้ามซื้ออะไรครับ ห้ามซื้อของเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า100 บาทน้อง KR จะได้อะไรบ้าง รับตะกร้าไปเลย100 บาทนี้นะคะ เป็นเงินของน้อง KR เองนะคะ ทุกคนเป็นเงินที่น้อง
ใช่คือ
KR ขายอะไรครับ
ขายน้ำครับ
ขายน้ำนะคะ น้อง KR ขายน้ำแพ็คนะคะแพ็คขายน้ำแพ็คหน้าบ้านนะทุกคนวันนี้น้อง
ว้าว
KR นะคะ ก็มีเงินเป็นของตัวเองแล้วนะ มาซื้อขนมด้วยเงินของตัวเองนะคะ ด้วยงบ100 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อง KR เนี่ยจะได้อะไรบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่ของเล่นนะ เลือกเลย แต่ว่า ขนมที่ไม่มีประโยชน์เราก็จะไม่เอาด้วยนะครับ ถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
น้อง KR เลือกเลยครับ ขนมเยอะแยะมากเลยนะคะ ทุกคนเซเว่นหน้าบ้านเรา นี่เต็มไปหมดเลย ไปดูนมก่อนไหมน้อง KR ชอบนมอ่ะ ไปดูซิว่าน้อง KR เนี่ยจะเกินงบ100 บาทหรือเปล่านะคะไปลุยเลย
สิ่งแรกที่ผมจะเอานั่นก็คือนี่เลย
นี่เลย อันนี้คือ
แม่
ขนมพี่หมีนะคะโคอาร่าช็อกโกแล
พอขยับไปจนไปถึงบ้านอ่ะแล้วคือแบบมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมทุกคน
ต ไปต่อเลยไปต่อเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเกินงบ100 บาทหรือเปล่า
นี่ไงนม
เพื่อนๆทุกคนน้องๆนะคะซื้อ
เอา นมโฟเมกา
งบ 100 บาทเนี่ยได้อะไรกันบ้าง
เอาโฟเมกา
เอาอันนี้เหรอครับ
ใช่เอาโฟ
โอ้ยอันนี้มันใหญ่ไปลูก อันนี้กล่องใหญ่น้องเคอากินไม่หมดทีเดียวอ่ะ เราเอากล่องเล็กลงมาหน่อยไหมอันนี้ไหม
ไม่ใช่นี้
นี่ กล่องเท่านี
พอ้เอาเมกา
ลุยเล ยสองอย่างแล้วนะสองอย่างแล้วนะทุกคนกี่บาทแล้วทุกคนดูนี่แล้วก็เมื่อกี้นะโคอาล่ามาร์ทหนึ่งกล่องนะแต่น้อง KR เขาไม่รู้หรอกนะคะว่าเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว ลุยต่อเลย
เดี๋ยวผมจะซื้อให้พ่อหนึ่งอย่าง
เอาซื้อไปฝากพ่อด้วยเหรอครับโอเคน้องเคอาจะซื้อขนมไปฝากคุณพ่อด้วยนะฝากพ่อโอ๊ต
สิ่งที่พ่อ ชอบกินคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
ถั่ว
ถั่วเหรอลูก
ใช่
เอาไปฝากคุณพ่อนะคะ1ถุงอันนี้นะคะทุกคนเท่าไหร่แล้วบวกเลยน้องเคอาจะเกินงบไหมนะ ไปเร็วลุย
เกินแล้ว
ต่อเลย
ก็ต่อไปสลับปี
สเลอร์บี้กดไม่ได้ครับไป มันยังไม่แข็งครับสเลอร์บี้ยังไม่แข็งเลยลูก
เดี๋ยว
นี่ขนมเยอะแยะเลย
แม่
ครับลูก
ผมเอาวันนี้
เอาอันนี้อุ้ยอันนี้กล่องบุบเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
ฮะ
เปลี่ยนใหม่อันนี้กล่องบุบทุกคนคะน้องเคอาเกินงบหรือเปล่านะ นี่นะ เท่านี้เกินงบหรือยังอ่ะ
แม่
ครับ
แล้วคือพอเรากินอันนี้หมดใช่ไหมเราอยากเพิ่งทิ้งมันเอาไว้ใส่ที่ล้างจานได้
เหรอครับ
ใช่
ไปดูเลยเกินงบหรือยังเนี่ยพอยังพอหรือยังครับ
แล้ว ยังมันต้องมีกว่านี้
ต้องมีเยอะกว่านี้เหรอแต่ว่าน้องเคอามีงบ100เดียวเองนะ ถ้าเยอะกว่านี้จะเกิน100บาทหรือเปล่าถ้าเกิน100บาทเราจะเอาเงินที่ไหนจ่าย
เอาอันนี้
เอาอันไหนครับ
ทันทิโร่
ใส่ตะกร้าเลยพอหรือยังครับ
พอแล้ว
นี่นะคะทุกคนคะน้อง KR พอแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้อง KR ได้อะไรบ้างนะคะนี่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้อง KR เกินงบหรือเปล่า เราจะไปจ่ายเงินกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเกิน100บาทหรือเปล่าแต่ว่า แม่กวางเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่นะจะต้องรู้ว่าน้อง KR เกินงบหรือเปล่านะคะ ไปจ่ายเงินเลยครับ นี่จ่ายเงินเลยครับลูก เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่นะคะทุกคนเกินนะคะเกิน4บาทนะ104บาทในกระเป๋าน้อง KR มีอีกเอาไหมพี่เขาเร็วๆมีอีกใช่
มีอีก
ต้องเอาเงินตัวเองซื้อนะ
อันนี้
แม่หยิบให้แม่หยิบให้ เกิน4บาทนะคะโอเคถือว่าเกินที่ซื้อขนมไปฝากพ่อโอ๊ตนะคะโอเคของน้อง KR ก็อยู่ในงบนะถือครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าน้อง KR ได้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันนะ ครับ มาเลยคุณเก่ง ไปเลย ไปเลยครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้เลยดีกว่าทุกคนว่าน้อง KR ได้อะไรบ้างนะคะ
เราแอบมาดูตรงนี้แหละ
วางลง ไม่เอามือจับข้างล่างนะครับน้อง KR ได้อันนี้นะคะสาหร่ายนะ1นะคะถือไว้ลูก
ทันจิโร่
แทมจิโร่แล้วก็ได้อันนี้นะคะเมล็ดฟักทองฝากพ่อโอ๊ตนะคะ2นะคะแล้วก็ได้อันนี้นะคะที่น้อง KR ชอบกินนะคะแล้วก็ได้โคอาล่ามาร์ทนะคะแล้วก็ได้นม1แพ็คนะคะแม่กวางถือว่าคลิปนี้นะคะน้อง KR นะคะโอเคเลย
ตอนนี้น้องเชียร์ก็ได้ซื้อขนมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเชียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านกันเลยว้าไป
บ๊ายบายนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่นี่นะคะแม่กวางกับน้องเคอาลาทุกคนไปก่อนนะ น้องเคอานะคะ ใช้งบ100 บาทที่ตัวเองขายน้ำได้นะคะ ซื้อขนมดีมีประโยชน์นะคะ ได้ขนมไปฝากพ่อโอ๊ตด้วยนะทุกคนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กวางและน้องเคอาได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ จุ๊บจุ๊บ
ไป ไปวับไปที่บ้านกัน
จุ๊บ